ผอสระอี เมื่อบินไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็หมายถึงว่าพวกเราหมดภาระหน้าที่ไปช่วงหนึ่ง ร่างกายก็ย่อมต้องการพักผ่อนเป็นธรรมดา เพื่อจะได้ลุกขึ้นมารับภาระหน้าที่ในช่วงต่อไป เรื่องนี้ บริษัทเป็นผู้รับจัดการเกี่ยวกับเรื่องที่พักให้ โดยปกติบริษัท จะจัดให้พักในโรงแรมชั้นหนึ่งของเมืองที่เราไปถึง โดยมีสัญญาเช่าเหมากันเป็นรายปี ยกเว้นว่าอัตราค่าพักของโรงแรมนั้นมันแพงระยับเกินไป ทางบริษัทก็จะจัดโรงแรมชั้นรองลงมา ให้ในราคาที่ไม่สิ้นเปลืองจนเกินไปนัก ทั้งนี้ทั้งนั้น อัตราค่าห้องที่พวกเราเช่าอยู่ ก็ได้ลดครึ่งราคาจากอัตราปกติอยู่แล้ว เพราะแต่ละโรงแรมต่างก็เล็งเห็นว่า รับทรัพย์จากบริษัทการบินทั้งปี ดีกว่าวิ่งเต้นแข่งกันหาแขกและปล่อยให้ว่างอยู่อีกตั้งครึ่งปี ฉะนั้นผู้จัดการโรงแรมไหนที่มัดใจสายการบินได้ก็นับว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่ดีเยี่ยม แต่ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน บริษัทจำเป็นต้องเล่นนโยบายประหยัดเอาไว้ก่อน โรงแรมไหนที่พออยู่ได้สบายๆและราคาถูก เราก็มักจะเป็นลูกค้าประจำ และในเมืองใหญ่ๆที่พวกเราต้องไปอยู่นานๆพวกโรงเตี๊ยมหรือหอพัก ก็มักจะมาคุ้นเคยกันแล้วล่ะครับ เรื่องชีวิตการหลับนอนพักผ่อนของพวกผม ก็เลยแปลกไปจากชาวบ้านธรรมดาอีกจนได้ แต่ละปีแต่ละเดือน นอนอยู่ตามโรงแรมที่พักมากกว่านอนอยู่กับเตียงที่บ้านซะอีก นอนจนรู้ว่าไอ้เตียงแบบไหนนอนดี หรือไอ้ส้วมแบบนี้ขี้สบาย ไฟขนาดไหนพอดี หรือไอ้ผนังสีนี้ไม่เข้าท่า ฉะนั้นใครจะสร้างโรงแรมหรือจัดห้องที่พักใหม่บอกไว้เลยว่าพวกผมจะเป็นที่ปรึกษาและผู้ชำนาญการที่เยี่ยมที่สุด เพราะเรียนรู้มาจากประสบการณ์ที่แท้จริง และไอ้เรื่องหลับนอนนี่แหละ มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นมาจนได้ ปัญหาที่ว่านี้เป็นของพวกผู้หญิงเขา พวกผู้ชายมันสบายอยู่แล้ว คือพอเช็คอินเข้าโรงแรม ไฟลท์ไหนยาวผู้โดยสารเต็ม เราก็จะระโหยโรยแรง เดินซึมกระเทือหิ้วกระเป๋าเข้าห้อง สั่งเสียกันอืออสองสามคำแล้วก็โยนของเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็กระโจนขึ้นเตียงสลบไปในทันที ไอ้คนไหนประสาทกลับตาแข็ง เพราะอดนอนจนเลยเวลา ก็อัดเบียร์ลงไปสักสองบ้อง แล้วก็เรียบร้อยตามเพื่อนคือ หลับสนิท ทีนี้ก็มาถึงปัญหาของพวกแอร์ โดยเฉพาะแอร์ที่เพิ่งบินใหม่ๆนั่นคือ นอนคนเดียวไม่ได้ผมว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงไทยเลยล่ะครับ เริ่มตั้งแต่ ไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้ ไปนั่งดูหนังคนเดียวก็ไม่ได้ สารพัดไม่ได้ จนมาถึงนอนคนเดียวก็ยังไม่ได้ เพราะสังคมไทยเราเป็นสังคมครอบครัวเคยอบอุ่นกันอยู่ในบ้านและนอนประจำที่ พอมาต่างประเทศ ผิดที่ผิดทางและเงียบเหงา ก็เลยนอนห้องเดียวกันดีกว่าคุยกันกระหนุงกระหนิงฉันฉันเธอเธอแล้วก็พลอยหลับไปอย่างอบอุ่น ตื่นขึ้นมาก็เธอเธอฉันฉันตะบันคุยกันต่ออีกร้อยวันเหมือนจะจากกันไปตาย แต่เบื้องหลังก็ยังมีเบื้องหลังอีกที สาเหตุที่แท้จริงมันยังมีซ่อนอยู่เพียงแต่ไม่ค่อยจะกล้าพูดกัน ก็เรื่องกลัวผีไงล่ะครับ ยังไม่เคยมีประกวดการกลัวผีทั่วโลกกันสักที แต่ถ้ามีเมื่อไหร่แล้วก็ผมว่าคนไทยกินขาด มันยิ่งกว่าการพนัน ซึ่งหม่อมเจ้าอากาศดำเกิง ว่าเป็นมรดกของมนุษยชาติซะอีก ผมว่าการกลัวผีเนี่ยเป็นลักษณะทางกรรมพันธุ์ของชาติเราเลยทีเดียว เป็นสิ่งเดียวที่ผู้ใหญ่เราขยันสอนลูกหลานกันนัก มันถึงได้เจริญอย่างทุกวันนี้ไงเล่า ผีมีจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้แต่ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยง ยิ่งบางโรงแรมเขาจัดห้องมืดๆเสียวๆก็ยิ่งแล้วกันไปใหญ่ พวกผู้หญิงจับกันนอนเป็นคู่ๆไปเลย ยิ่งมาเจอสจวตชอบแกล้งก็ยิ่งเรียบร้อย ไอ้พวกนี้ จะเล่าประวัติผีประจำแต่ละห้องยังยาวเหยียดชัดเจนจนคนฟังขนลุกเกลียวเกลียวนั่นแหละมันถึงจะหยุดแล้วเดินยิ้มกลับห้องตัวเอง โดยมีเสียงด่าไล่หลังมาประปราย ขึ้นไตเติ้ลมาพอสมควรแล้วตอนนี้รีไฟอีกนิด ขอเสียงดนตรีกระหึ่มหน่อยแล้วดับวูบ โน่นพระจันทร์เต็มดวงและแววเสียงหมาหอนมาแต่ไกล ขอเชิญท่านก้าวสู่อาณาจักรผีของพวกเราได้ณบัดนี้ ไฟล์นี้บินไปออสเตรเลีย จากกรุงเทพไปซิดนีย์ โดยแวะที่สิงคโปร์แห่งเดียว ค่อนข้างยาว และผู้โดยสารเต็มเป็นประจำ บริษัทเราทำกำไรจากเส้นทางบินสายนี้อยู่อักโข โรงแรมที่พวกเราพักเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งซึ่งค่อนข้างเก่า ดูไม่ค่อยทันสมัยแต่บริการเป็นเลิศ สถานที่ตั้งอยู่ริมอ่าว ลมพัดเย็นสบายและวิวสวยสด ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ แต่ถ้าบอกว่าเป็นโรงแรมที่พวกดารามาพักมากที่สุด ใครๆในซิดนีย์ก็ต้องรู้จัก พอลง flight ส่งเครื่องให้ลูกเรืออีกชุดที่รับต่อกลับกรุงเทพ พวกเราก็ขึ้นรถบัสของสนามบินเข้าเมือง ที่นี่อากาศกลับกันกับทางยุโรป คือพอทางโน้นหน้าร้อนทางนี้ก็เป็นหน้าหนาว พอทางโน้นเริ่มหนาวทางนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อน วันที่เราลงมาเริ่มมีลมหนาวโชยมาทักทายบ้างแล้ว ทุกคนอ่อนเพลียกันทั่วหน้า มุดตัวกันขึ้นรถแล้วก็นั่งห่อตัวกันมาตลอดทาง พอถึงโรงแรมก็เข้าคิวรับกุญแจห้องและเบี้ยเลี้ยง พี่ตุ๋ยสจวตแห่กันไปบอกจิรวิทย์สจวตใหม่ จิรวิทย์ คุณเพิ่งมา flight แรกใช่ไหม ทำตามประเพณีหน่อยนะครับนั่น รูปปู่พี่วันชัย พวกเรานับถือกันทุกคน แล้วก็ก็ชี้ไปที่ข้างฝาหลังเคาน์เตอร์ reception ตรงนี้แขวนรูปสีน้ำมันกรอบทองขนาดตัวจริงเป็นรูปครึ่งตัวของชายสูงอายุคนหนึ่ง หันข้างและมองมาอย่างทุกคน ท่าทางสง่าภูมิฐานและตาดุศีรษะเถิก และใบหูกางนิดๆแบบคนฉลาด ไม่มีใครเถียงได้ว่าไม่เหมือนพี่วันชัยที่เป็น purser มาด้วยวันนี้ จิรวิทย์ก็เลยถอดหมวกและยกมือไหว้ แบบไหว้พระด้วยความยำเกรง และเพื่อสิริมงคล ในใจก็คิดว่า ดูท่าพี่วันชัยไม่น่าเป็นลูกครึ่งเลย พอไหว้เสร็จพี่ตุ๋ยก็หัวเราะกาก พี่วันชัยหันมาจากเซ็นชื่อก็ได้แต่ยิ้ม ไอ้ห่า เล่นกูอีกแล้ว คุณอย่าไปเชื่อมันนะไอ้เปรตเนี่ยอำเข้าไปทั่วเดี๋ยวเธอมึงผีจะมาอำมึงบ้างอย่าร้องกันแล้วกัน แกหันไปบอกจิรวิทย์ ซึ่งได้แต่ยิ้มหน้าเจือนๆเพราะถูกรับน้องใหม่ตามประเพณีซะแล้ว พอขึ้นห้องพวกแอร์ใหม่ ก็ได้เห็นสิ่งแปลกอีกอย่าง นั่นคือแอร์เก่าจับคู่นอนด้วยกัน พอตัวเองเข้าห้องสัญชาตญาณก็ส่งกลิ่นตุตุ เพราะห้องมันค่อนข้างเก่า ไฟก็อ่อนสลัวมืดมืดทึบทึบ และอากาศก็เย็นอย่าเยือก พอบ่นกับรุ่นพี่ว่า
เออ ห้องน่ากลัวนะคะพี่
พวกพี่ๆก็ตอบว่า
พี่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะ น้องนอนรวมกับเพื่อนสิ หรือมานอนกับพี่ก็ได้
ก็เลยอบอุ่นจับกันนอนหลายคู่ แต่ก็มีแอร์หลายคนเหมือนกันที่นอนแยกเดี่ยว อาจเป็นเพราะเหนื่อยเต็มที่และไม่อยากรบกวนคนอื่น ไฟล์นี้ ก็มีครบทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่ และรุ่นเดียวกัน ไอ้โป้งสจวตอีกคน ถือกระป๋องเบียร์ร่อนไปร่อนมาหาเพื่อนคุยก่อนนอน แล้วก็พลุบหายไป สักพัก เสียงยายแต๋ว ก็ร้องลั่นออกมาจากห้อง แล้วก็มีเสียงด่าขโมง
ไอ้บ้า ไอ้ชิบหาย เล่นบ้าบ้า ถ้าเกิดฉันช็อกตายไปจริงๆ แกจะว่ายังไงฮะ
พวกเราเดินไปดูเพราะห้องอยู่ติดๆกัน ก็เห็นไอ้โป้งวิ่งหัวเราะออกมา ไอ้เนี่ยมันชอบแกล้งชาวบ้าน และสนิทกับยายแต๋วมันแอบเข้าห้องตอนเจ้าตัวข้ามไปยืมของกับเพื่อนอีกห้อง และซ่อนตัวอยู่ตรงโซฟา ซึ่งโซฟาที่นี่ก็พิสดาร บันดันมีที่หมุนหัวยาวอยู่ติดผนังเป็นเบาะนุ่ม และเบาะหนุนนี่คือช่องเปิดได้เอาไว้เก็บหมอนและผ้าคลุมเตียง ไอ้โป้งเข้าไปขดตัวซ่อนได้พอดีพอดีทีนี้พอยายแต๋วกลับห้องทำเสียงต๊อกแก๊กมาอยู่ใกล้โซฟา ไอ้โป้งก็ทำตัวลนพละออกมายายแต๋วก็ร้องลั่นทันที มีเสียงหัวเราะกันพอหายเหนื่อย ไอ้โป้งขอโทษยายแต๋ว แล้วโดนด่าอีกที พวกเราก็เข้านอนกัน ค่ำพอดี สักครึ่งคืน พี่สุแอร์เก่า ซึ่งชอบนอนคนเดียว ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูรั้วที แกเป็นคนนอนไวจึงลุกขึ้น คว้าเสื้อคลุมมาใส่ แล้วเดินไปเปิดปรากฏว่าเป็นแอร์น้องใหม่ชื่อสุพรรษาหน้าซีดปากสั่น
ปะปะปะพี่พี่พี่ผีหลอก
เธอทำท่าจะร้องไห้
หนูขอนอนด้วยคนนะพี่
พี่สุเป็นคนดีใจหาย คว้ามือน้องเข้ามาเลย
นอนเลยน้อง มีอีกเตียงโน่นน่ะไม่ต้องกลับไปเช้าค่อยกลับ หนูเห็น
สุพรรษาพยายามละล่ำละลักจะเล่า
เออเอางี้ก็แล้วกัน
พิสุห้ามเธอ
พี่จะลองเดาดูนะ ผู้หญิงแก่ผมขาว ใส่ชุดยาวสีขาวมายืนปลายเตียงใช่ไหมโอ๊ยจะเป็นลม
น้องสาผวาก็เกาะแขน
พี่รู้ได้ยังไงอะใช่จ้ะพี่ หนูนอนอึดอัดคล้ายๆหายใจไม่ออกพอพลิกตัวลืมตาก็เห็นอย่างที่พี่ว่าแต่แกมายืนอยู่ข้างเตียงชะโงกดูหน้าหนูหนูยังจำหน้าแกได้อยู่เลยอะ พอพอพอรีบนอนเร็ว
ว่าแล้วพิสุกระโดดขึ้นเตียงมั่งตัวชักสั่นสะท้านขึ้นมาพอจะเคลิ้มก็ได้ยินเสียงน้องเรียกลั่น
พี่ พี่ แกมาอีกแล้วอยู่ตรงหน้าห้องน้ำน่ะเออไม่เอาไม่เอา ไปเถอะค่ะไปเถอะอย่ามารบกวนหนูเลยหนูจะนอนนั่นนั่นหนูอยู่สบายดีแล้ว
แกร้องอู้อี้อยู่ในโปงผ้าห่มเพราะไม่ยอมเปิดออกมาเลยแม้แต่นิด แล้วก็เลยหลับสนิทจนถึงรุ่งเช้าทั้งคู่แกเล่าให้น้องสาวฟังภายหลัง
ที่จริงพี่ไม่น่าบอกน้องตอนกลางคืนเลยแต่มันก็อดไม่ได้ พี่เจอแกมาก่อน รุ่นพี่หลายคนก็เจอกัน สอบถามทางโรงแรมก็พอได้เขา สงสัยแกจะเป็นเจ้าของโรงแรมคนแรก ชื่อเดียวกับโรงแรมนี่แหละ และแกก็เป็นโสดมาตลอดชีวิต แกอยู่กินทำงานโรงแรมนี้มาตลอด จนตายอยู่ในนี้ด้วย ก็ร่วมสามสิบปีมาแล้ว ใครๆก็ว่าแกใจดี แกมาแต่ละทีก็คงจะเป็นห่วงแขกที่มาพัก แล้วก็คงจะเอ็นดูพวกเราเป็นพิเศษ จึงได้มาเยี่ยมบ่อยๆ อืมแต่พี่ก็ไม่อยากให้แกมาเลย นี่เมื่อคืนคงเห็นน้องมาใหม่ก็เลยมาดูแล เฮ้ย
เวลานี้แกไม่ค่อยได้มาเยี่ยมใครอีกแล้วเพราะทางโรงแรมเปิดวิงใหม่และจัดห้องพักใหม่หมดสดใสขึ้นอีกเยอะ ไปดีนะยายไม่ต้องห่วงพวกผมหรอกครับอีกสองสามปีถัดมาข้ามมาทางทวีปยุโรปประเทศที่เกิดเหตุคือเยอรมนี โรงแรมเจ้าประจำของเราอีกโรงแรมที่ติดต่อเชื่อมกับตัวสนามบินนั่นเอง ขึ้นเครื่องลงเครื่องสะดวกที่สุด เพราะแค่เดินเอาเท่านั้นไม่ต้องใช้รถ ข้อเสียก็คือ กระจกหน้าต่างห้องเขามีสองชั้นและปิดสนิท เปิดไม่ได้เพื่อป้องกันเสียงเครื่องบินรบกวน อากาศบริสุทธิ์เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเทเท่าไหร่ แต่ก็พออยู่ได้เพราะอากาศที่นี่หนาวจัด จะร้อนก็แค่เพียง สองสาม เดือนช่วงพฤษภาถึงกรกฎาเท่านั้น อีกอย่างก็คือเตียง เตียงที่นี่อ่อนยวบยาบเกินไป นอนไม่ได้ พลิกอยู่ สี่ห้า ชั่วโมงตื่นขึ้นมาหลังงอเป็นกุ้งนอกนั้นก็อยู่ในขั้นดี ห้องน้ำทันสมัยทีวีชัดแจ๋วแถมมีช่องขาวดำของฐานทัพอเมริกันให้ด้วย ก็เลยดูหนังไอ้กันแก้เหงา ไม่ต้องเฝ้าฟังแต่ภาษาเยอรมันอย่างเดียว เมืองที่ลงก็คือแฟรงก์เฟิร์ต เรามีเที่ยวบินมากขนาดวันเว้นวัน พวกคนเยอรมันจึงนิยมมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นทุกที และส่วนมาก ก็เหมากรุ๊ปมาใช้บริการของไทยอินเตอร์แทบทั้งนั้น เรียกได้ว่าบรรยากาศเมืองไทยตั้งแต่ขึ้นเครื่องก็เลยทีเดียวแหละ flight ที่จะเล่านี้เป็น flight ที่อยู่ยาวคืออยู่สี่วัน แล้วทำ flight สั้นวนเวียนอยู่ในยุโรป กลับมาพักอีกวันแล้วทำตรงกลับบ้านได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ หากมาพอดีหน้าร้อนก็อาจจะรวมพวกเช่ารถออกไปเที่ยวเมืองใกล้ๆแต่สัมผัสชีวิตเยอรมันที่แท้จริง ดีกว่าจมอยู่แต่ในโรงแรม แต่ก็มีเหมือนกันพวกที่ไม่ชอบเที่ยวและไม่ชอบทำอะไรทั้งนั้น วันๆก็ได้แต่กินกับนอน เดินไปเดินมา เห็นหน้ากันจนเบื่ออยู่แถวสนามบินนั่นเอง พอเซ็งจัดก็หิ้วเบียร์คนละโหลขึ้นมาเชิมหน้าจอทีวีในห้องกัน งวดนี้ตั้งวงกันที่ห้องผม เพราะถูกคอกันทุกคนทั้งสจวตเก่าและสจวตใหม่ คุยกันจนน้ำลายแตกฟอง และดื่มเบียร์แทนน้ำเพราะราคาน้ำขวดมันแพงพอๆกับเบียร์ ฉะนั้นจะดื่มน้ำไปหาเหี้ยอะไร นี่แสดงว่าเริ่มได้ที่กันแล้ว คืนที่สองเมฆหมอกมันบัวสัว ขมุกขมอมไปหมด อากาศอย่างธรรมดาก็เกือบศูนย์องศา ผมก็รับหน้าที่แทนพิสุที่ซิดนีย์หลังจากเที่ยงคืน หมดรายการทีวี แล้วก็มีดีกรีกันทั่วหน้า พรรคพวกก็แยกย้ายกันกลับห้องชั้นบนบ้าง ชั้นล่างบ้าง แล้วแต่เขาจะจัดให้แต่ส่วนมาก ก็จะอยู่ชั้นเดียวกัน ผมก็เลยม้อยพลอยหลับมัน ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนอนนั่นแหละ สักตีสองคงจะได้ ก็มีเสียงทุบประตูระรัวโครมๆ ผมงัวเงียลุกขึ้นไปเปิด ใครวะ ถามไปเพราะแน่ใจว่าเป็นเพื่อนแน่ๆพี่แรงผมเอง ไอ้ตู่รุ่นน้อง ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ดันประตูห้อง เดินเข้ามาโดยไม่ฟังเสียง ไม่ไหวแล้วพี่ผมขอนอนด้วยคนเถอะนะ อะไรวะ ผมสงสัยเพราะยังไม่คิดอะไร ผีนะสิดุเป็นบ้า ไม่คิดเลยว่าฝรั่งก็มี ผมไม่เล่นด้วยแล้ว ถ้าทางไอ้ตู่ มันไม่ใช่คนกลัวผีเลยแต่ดูท่ามันตอนนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เอา เล่าไป ผมตาสว่าง คว้าเบียร์ที่วางระเกะระกะบนโต๊ะมาซดต่อ พอตอนเราเลิกกันผมก็ขึ้นห้อง ง่วงเต็มฟัดเลยเลยครับ น้ำเนื้อไม่อาบไปละ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็นอนเลย ผมรับรองว่าไม่ได้ฝันจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่คนกลัวผีด้วย ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินกึ่งกึ่งไปทั่วห้อง ทีแรกคิดว่าเป็นข้างห้องซะอีก พอลืมตาตั้งใจฟัง มัน เสียงชัดๆในห้องผมเอง เสียงเหมือนรองเท้าหนักๆรองเท้าบูทนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เดินไปหน้าห้องดูมันก็เดินมาหน้าทีวี เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ ผมจะลุกขึ้นดูให้รู้เรื่อง ก็มีเสียงเปิดน้ำก๊อกสู้ในห้องน้ำ ก็เลยชักปอด ใจหวิวหวิว แล้วก็ถามไปว่าใครมาทำอะไรเฮ้ย มันเงียบแฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจชักผ้าห่มคลุมนอนต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านั้นเอง เหมือนมีมือมาจับขาผม ตรงข้อตีนทั้งสองข้างแล้วกระชากโครม ผมหล่นลงจากเตียงเลยครับ จับจริงๆรู้สึกมือมันแข็งแรงมากด้วยพูดแล้วเนี่ยผมยังขนลุกอยู่เลยดูสิพี่ พอลุกจากพื้นผมก็ยัดกางเกงเพ่นลงมาเลย กุญจงกุญแจทิ้งแม่งไว้ในห้องนั่นแหละไม่เอาแล้วดูชิบหาย ผมขนลุกตามมัน ถามไปว่าเออเดี๋ยวนะตู่ห้องตู่เบอร์สี่ศูนย์แปดใช่ไหมเออใช่ครับพี่ใช่ใช่ ไอ้ตู่งง ขอโทษที ผมลืมบอกไปเพราะคิดว่าอยู่ชั้นเดียวกันหมด ผมก็เล่าเรื่องห้องนี้เคยมีเรื่อง พวกเราเก่าๆรู้กันทั้งนั้น ไม่มีใครยอมมาห้องนี้หรอก ไอ้พวกเคาน์เตอร์ข้างล่างมันก็รู้ฝรั่งเองก็โดนมาหลายรายวันก่อนคงเป็นคนใหม่ ตู่ถึงสวยได้มา ผมลืมดูให้จริงๆรับรองว่านี่เป็นเรื่องจริง คือสักสองปีมาแล้ว มีฝรั่งมาพักอยู่ เป็นทหารเอกกันพวกฐานทัพที่นี่ จะกลับอเมริกา ก็มาพักที่นี่ทั้งนั้น เขาว่ามันเป็นโรคประสาท หมอให้กลับไปพักผ่อนรักษาตัวที่บ้าน แต่พอวันรุ่งขึ้น เมดไขห้องเข้าไปก็เจอศพ นอนลิ้นจุกปากอยู่บนเตียง รอบคอยังรัดแน่นด้วยสายไฟที่กระชากจากโป๊ะ และมือทั้งสองนั้นกำแน่นดึงสายไฟทั้งสองข้าง เขาว่า มันรัดคอตัวเองตาย ไม่น่าเชื่อ พอเล่าจบ ผมก็ปอดกระเสา แต่ไอ้ตู่หน้าซีดลงซีดลง จนผมคิดว่ามันตาย เลยไล่มันไปล้างหน้าล้างตาแล้วมาซดเบียร์กันต่อ ซดให้มันเมาหลับไปเลย ถึงผีจะตามมาอาละวาดห้องผมก็คงไม่รู้เรื่องกันแล้ว ก็เมานี่หว่า ปอลอเรื่องผี เห็นที่จะจบไม่ลงในตอนเดียวแล้วล่ะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีผีภาคสองต่ออีกในตอนหน้ารับรองว่าน่ากลัวกว่านี้อีกเยอะ <laughs>
บินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย